มาตรงนี้ก่อนละทั่วโลกตอนนี้เฝ้าจับตาเรื่องเดียวกันทั่วโลกเลยก็คือไวรัสสายพันธุ์ใหม่นะคะโอไมครอนเนี่ยคุณผู้ชม
ค่ะ
คือล่าสุดเนี่ยมันก็มีข่าวมานั่นแหละหลายๆข่าวนะคะซึ่งบ้านเราตอนนี้เอาตรงๆก็คือ
อืม
ยังไม่มีการตรวจพบเชื้อ
อืม
นะคะไวรัสสายพันธุ์ใหม่ใกล้บ้านเราที่สุดที่ตรวจพบเนี่ยก็เห็นจะเป็นนะคะญี่ปุ่นฮ่องกง
อะ
แล้วก็สิงคโปร์เมื่อวานที่เป็นข่าวคือสองคน
ก็ใกล้อยู่นะ
อ่าแต่ตอนนี้ทางรัฐบาลประกาศล่าสุดนะคะเป็นมติคณะรัฐมนตรี
ค่ะ
ก็คือว่าทุกคนที่เดินทางมาที่สนามบินสุวรรณภูมิจากสายการบินหรือเที่ยวบินต่างประเทศเนี่ย
ค่ะ
จะต้องตรวจเชื้อแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ ก็คือตรวจเชื้อแบบละเอียดเลยนะฮะไม่ใช่ว่า
อืม
swab test ไม่ใช่
เอทีเคแบบเดิมไม่ได้แล้วค่ะอืม
ไม่ใช่ เอทีเค ไม่ได้จะต้องตรวจละเอียดนะคะโดยเข้าแลบทางการเท่านั้น
อืม
ในขณะเดียวกันนะคะทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะคุณสาธิตปิตุเดชะเนี่ยท่านบอกแบบนี้เลยบอกว่าตอนนี้ถ้าเมื่อไหร่ที่ประเทศไทยเนี่ยนะคะสามารถที่จะตรวจพบเชื้อโอไมครอนในประเทศไทยปุ๊บเนี่ย
อืม
จะมีการประกาศล็อกดาวน์หรือเปล่าซึ่งอันนี้เขาบอกว่าเป็นเรื่องราวของอำนาจของนายกรัฐมนตรีในการที่จะบอกว่านโยบายของรัฐบาลจะเป็นยังไงแค่ตอนนี้ประเทศไทยยังต้อนรับนักท่องเที่ยวแต่เข้ามาแบบมีเงื่อนไข
อืม อืม ค่ะ
หลายคนก็บอกเหมือนกันว่าเอาจะปิดประเทศหรือเปล่าปิดเลยไหม
เออ
เพราะหลายประเทศเนี่ยใช้คำว่าปิด
อย่างญี่ปุ่นก็คือปิดแล้วอืม
ปิดเลยคือหลายประเทศเขากลัวหนักกับคุณผู้ชมเพราะว่าโอไมครอนเนี่ยมันแพร่ระบาดในแอฟริกาแล้วก็มีการแจ้งเตือนเนาะว่าโอ้นางดุนะ
ค่ะ อืม เร็วมาก
นางละนางนางแหลมนะนางนางมีหนามแหลมแหลมเกาะในเนื้อเราได้เร็วนะ
ใช่ ค่ะ
ซึ่งนั่นแหละอย่างที่บอกว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรรุนแรงในประเทศไทยก็เฝ้าระวังอยู่
อืม อืม
ในขณะเดียวกันคุณหมอซึ่งก็เป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะคุณหมอยงหลายคนรู้จักท่านดี
คุณหมอยง
ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญ
ไวรัสวิทยาใช่นะคะ
เฉพาะทางเลย ด้านไวรัสวิทยาท่านบอกว่าการฉีดวัคซีนไขว้ๆของไทยอ่ะไม่แน่นะอาจจะป้องกันโอไมครอนได้
อา อาจจะ เออ เพราะเขาบอกว่าโอไมครอนเนี่ยมันก็มาจากแบบ คือมันมีความแปลกอะ มีการผสมผสาน
ค่ะ
ของหลายสายพันธุ์ เพราะฉะนั้นไอ้การฉีดไขว้ของเราเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะช่วยป้องกันโอไมครอนได้
นั่นน่ะสิทีนี้คนก็มองว่าโอ้มันก็มีสองเสียงเสียงหนึ่งก็บอกเออก็ไม่แน่นะเพราะประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศแทบจะเป็นประเทศเดียวในโลก
นะคะ อืม ใช่
ที่ไขว้วัคซีนตัวนั้นเข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสามเข็มสี่
ผสมผสาน ใช
อ่าก็อาจจะช่วยเรื่องโอไมครอนได้แต่บางคนก็บอกเหมือนกันว่าโอ้ไม่แน่นะอาจจะช่วยไม่ได้ก็ได้เพราะ
่ อืม อืม
ขนาดผู้ผลิตของโมเดอร์นาเองผู้บริหารสูงสุดของโมเดอร์นายังพูดเลยบอกว่าเขาเองเนี่ยยังไม่สามารถที่จะบอกผลทดสอบได้ต้องรออีกสองสัปดาห์นะว่าวัคซีนของโมเดอร์นาเนี่ยจะมีประสิทธิภาพในการพัฒนาแล้วก็ป้องกันยับยั้งเชื้อไวรัสโอไมครอนได้หรือเปล่า
เอออันนี้นะ เออ จะสู้กันได้หรือเปล่า ว่าอย่างงั้นเถอะนะคะอืม
อ่า หลายคนบอกประสิทธิภาพของโอไมครอนเนี่ยน่าจะแรงทำให้โมเดอร์นาเนี่ยไม่น่าจะสู้ได้หรอกเห็นบอกว่าตัวโมเดอร์นาเองเนี่ยเวลาสู้กับโอไมครอนเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาในการ
อืม อืม
พิสูจน์ในการทดสอบในการต้านทานในอีกหลายวันเลยคุณผู้ชมเพราะว่าประสิทธิภาพเนี่ยมันจะพอไหมเนื่องจากมันเป็นไวรัสสายพันธุ์ที่พัฒนาแล้ว
อืมใช่ๆอื ม ๆ ค่ะ ก็ต้องให้เวลา เพราะในขณะที่ทางเราเองพัฒนาวัคซีนไปเนี่ย เชื้อโรคเองก็พัฒนาสายพันธุ์เหมือนกัน มันก็หนีเราไปเรื่อย ๆ เราก็ต้องพยายามสู้มันไปเรื่อย ๆ คุณผู้ชม
ตายแล้วสรุปคนกับคนกับไวรัสใครเก่งกว่ากันคะ
ก็คือระหว่าง เนี้ย ระหว่างเนี้ยคุณผู้ชมอย่างเดียวที่ทำได้ก็คือว่า อา การ์ดอย่าตก ใส่หน้ากาก เว้นระยะห่าง ล้างมือ อันเนี้ยช่วยตัวเองระยะต้นก่อน ส่วนอื่น
ค่ะ
ๆ เนี่ยต้องฝากไว้ในมือหมอ ในมือของนักวิจัยต่าง ๆ พวกวัคซีนต่าง ๆ นะคุณผู้ชมเนาะ
ทีแรกเดือนที่แล้วนะคุณผู้ชมพี่บอยเองติดตามข่าวเรื่องของการรักษาผู้ที่ป่วยผู้ที่ติดไวรัสใช่ไหมโคโรนาเนี่ยโควิด
อืม ค่ะ
สิบเก้า เนี่ย
อืม
เราก็เห็นอย่างเช่นไฟเซอร์ออกมาบอกว่าจะมียากินแล้วนะ
อืมใช่
อูเราก็ดีใจเนาะอูตายแล้วปีหน้าจะเป็นปีหกห้าที่เราจะเถิดเทิงไปไหนมาไหนแบบ
ฝันหวานเลย อื
สบายๆกลายเป็นว่าพอมาปลายเดือนพฤศจิกามาอีกแล้วโอไมครอนโอแม่เจ้า
ม ดับฝันดับฝัน เนาะ <laughs> โอไมครอนคือดับฝัน
โอ้อะไรกันน่ะ
อ่ะคุณผู้ชม แต่ไม่เป็นไรหรอก อย่างน้อย ๆ ตอนนี้ไอโอไมครอนเนี่ยฟังดูแล้วเนี่ยคุณผู้ชมมันอาจจะติดแรงติดเร็ว แต่ก็ยังไม่มีใครการันตีเรื่องความรุนแรงนะบอย
ใช่ใช่เพราะมันใหม่
เอออย่างน้อย ๆ อ่ะอืม
มันใหม่จริงๆมันใหม่มากๆ
ค่ะ